สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นภาคต่อนะครับ เกี่ยวกับการเข้าลงชื่อเข้าใช้นะครับ กับ Google passkeys นะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปที่เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป ใช้งาน passkey นะครับของระบบ Google นะครับ เป็นวิธีที่ คลิปก่อนเราก็จะ อธิบายไปใน กับภาพนิ่งไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการ ลงชื่อเข้าใช้จริงนะครับสำหรับการใช้คีย์นะครับ กดลงชื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราป้อนอีเมลนะครับ ป้อน Gmail ของเรานะครับเข้าไปนะครับ ในช่องนี้นะครับ เสร็จ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอใส่ Gmail นะครับ ผมขอเบอร์รูปไว้ก่อนนะครับ เมื่อใส่ Gmail เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม ใส่ Gmail ให้ถูกต้องนะครับ Gmail นะครับให้ถูกต้องGmail นี้ต้องเป็นที่เราใส่ใช้งานอยู่กับเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดป้อนรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน Gmail ของเรานะครับ passkey ดีอย่างไรนะครับ passkey ก็คือถ้าเกิดเราลืมรหัสผ่านของตัว Gmail นะครับ ตัวนี้เราก็จะยังสามารถเข้ามาใช้งานบัญชี Google ได้ Account ได้นะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ ตามคลิปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ก็จะถามนะครับ เราก็กดไอใช่ฉันเองนะครับ มีคุณพยายามลงชื่อเข้าใช้อยู่ใช่ไหมนะครับ ถ้าเป็นเราจริงนะครับ เรากดใช่นะครับ ให้ติ๊กตรงใช่เข้าไปเลยนะครับ แล้ว ก็จะเข้าไปสู่ในระบบ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้นไปนะครับ มาหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ให้เลื่อนไปเจอคำว่า passkey นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ให้เลื่อนไปเจอคำว่า passkey นะครับ แล้วให้เรากดคำว่า กดเข้าไปที่ตรง passkey นะครับ ตรงที่ลูกศรเราชี้อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเพื่อเราจะเข้าสู่ระบบ passkey นะครับ ทุกท่านดูช้าๆนะครับ เราจะไม่รีบนะครับ เราจะทำให้ท่านผู้ชมดูช้าๆนะครับ กด passkey เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดใช้ passkey นะครับ ตามที่ลูกศรเราชี้อยู่เลยนะครับ ให้กดใช้ passkey เข้าไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่ไม่ยากนะครับท่านผู้ชม หรือใคร ยังไม่รู้วิธีแน่ชัดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เราจะมีรายละเอียดนะครับ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการลงชื่อเข้าใช้ passkey นะครับ กดใช้ passkey เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเสร็จนะครับ คือระบบ Google นะครับ จะใช้ลายนิ้วมือใบหน้า หรือการล็อกหน้าจอเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้รหัสผ่านใช้พินนะครับ สแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดเสร็จสิ้นนะครับตรงนี้นะครับ การลงชื่อเข้าใช้สามารถใช้ลายนิ้วมือใช้พินนะครับ สแกนนิ้วมือได้นะครับ กดเสร็จนะครับ เมื่อกดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ passkey สร้างโดยอัตโนมัติอุปกรณ์นี่คือ passkey ที่สร้างอัตโนมัตินะครับ อุปกรณ์ Android จะสร้าง passkey ให้โดยอัตโนมัติเมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google นะครับ เน้นย้ำนะครับบัญชีนะครับ Gmail ของเรานะครับ ต้องอยู่ในเครื่องนะครับ ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ถึงจะลงชื่อแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นGmail อื่นอาจจะไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ Session นี่คืออะไร เขาจะบอกข้อมูลมือถือเราหมดเลยนะครับ นี่ก็คือการเข้ามาตั้งค่าใช้งาน passkey นะครับ เดี๋ยวลิงก์เราอยู่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ทำตามแบบที่ผมบอกนี่นะครับ แล้วเวลาเราลืมบัญชี Google เราก็จะใช้สแกนนิ้วมือนะครับ สแกนใบหน้านะครับ เพื่อจะเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ